สวัสดีครับ แอดมินจะขอมานำเสนอประวัติองค์ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยหรือตี่ฮู้เซียนโส่ว ประวัติท่านคือ ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยมีนามเดิมว่า ตี่หมังเจียว เกิดในสมัยซุยถังสี่ เป็นคนซื่อตรงและหนักแน่น มีปัญญาเฉียบฉลาด เที่ยงธรรมและเข้มแข็ง เป็นเสนาธิการทหารที่เก่งกาจ รอบรู้เรื่องการทหารเป็นอย่างดี ทั้งยังมีความกล้าหาญเหนือกว่าบรรดาผู้กล้าใน 36 เหล่าทัพ คราวเมื่อพระเจ้าถังเกาจู ราชวงศ์ถัง กรีธาทัพเข้ามาตียึดครองด่านกัวจงได้สำเร็จ ท่านตี่หมังเปียวได้อุทิศสนับสนุนช่วยเหลือในการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าถังเกาจู จนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตงหลองจอง และเจียโซฮุ่น ในรัชกาลกวนปีที่ 17 ราว พ.ศ. 1186 ได้ติดตามพระเจ้าถังไท่จงฮ่องเต้ ไปทำศึกกับประเทศเกาหลี หลังเสร็จศึกท่านตี่หมังเปียวได้เลื่อนตำแหน่งเป็นฮวนซุยจองกุน และติ๋นเซียหวนตง ตามลำดับ วันแซยิดของตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย 18 ค่ำเดือน 6 จีน ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยตามสำเนียงฮกเกี้ยน หรือซื่อฝูหวังเตตามสำเนียงฮกเกี้ยน หรือชื่อฝูเชียงซุนตามสำเนียงจีนกลาง เมื่อตั้งหลิวตามสำเนียงฮกเกี้ยน หรือเฉินหลิวตามสำเนียงจีนกลาง ปัจจุบันเมืองไคฟง จีน มณฑลหนาน ช่วยปลายราชวงศ์สุยตงกลางราชวงศ์ถัง ปรับปรุง อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ โอเค นี่คือประวัติที่ได้เล่ามาทั้งหมดขององค์ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลาเรามีคลิปใหม่ๆ จะได้รู้เป็นท่านแรก